ระว่ายน้ำน่าเล่นมาก <coughs> น้ำลึกนะเนี่ย ไม่เย็นไม่เย็นน้ำไม่เย็น
มันก็เย็นนิดนึง
เออ นี่ยังไม่มีเพื่อนๆคนไหนเข้ามานะ <coughs> เดี๋ยวรอเพื่อนๆก่อน ดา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 มันจะตกน้ำไปนะ
เข้าคนแรก
ใคร
เข้าคนแรกเลย
เข้าอะไร
เข้าไลฟ์สดคนแรก
I ไม่ได้แชร์ hotspot ให้ you เด้อ
ก็ให้ป๊าป๊าแชร์ให้
นี่
โทรศัพท์เปียก
เหรอ
แต่มันก็ยังใช้ได้
นี่
เช็ดเช็ด
เช็ดเช็ดเช็ด
แม่มันดูไม่ได้
นี่เอาชิงช้าเนี่ย มีชิงช้าด้วยนะ แต่ว่าสนิมเกอะ คาดว่าวันนี้เด็กๆน่าจะยังนี่อยู่ Family นี่ มันยังไม่มีใครเข้ามาเลยนะ ไลฟ์สดอยู่ป๊าป๊าน้ำน่าเล่นอยู่เด้อ
ป๊าป๊าแชร์ Wi-Fi ให้หน่อย
คิรินนั่งสังเคราะห์แสงก่อนแล้วเดี๋ยวให้แดด
ไม่คุยอะไรนะ
แดดร้อนกว่านี้นิดนึงแล้วก็ค่อยมาเล่นน้ำนิดนึงก็ได้ เนี่ยคิรินนั่งสังเคราะห์แสงไปก่อนลูก จริง ๆอ่ะแม่อยากให้ไปเดินริมทะเลนะ ไป เข้ามาแล้วหนึ่งคน นู่นลงตรงนู้นสวัสดีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวแม่กวางกลับกล้องก่อนนะ แต่ว่าแม่กวางเสียงแย่มากนะคะ วันนี้สวัสดีหลังจาก
ไม่เอาแล้ว
หลังจากไม่ได้ไลฟ์สดนานแล้วนะคิรินระวังก้มอย่างนั้นแล้วเดี๋ยวตกวุ้มไปนะลูกหวัดดีทุกคนเลยนะคะ ตอนนี้แม่กวางอยู่นครศรีธรรมราชเนาะ มาเยี่ยมคุณตาคุณยายน้องคิรินนะคะ นี่โรงแรมที่เราพักนะ ชื่อท่าสาราคาบาน่า ใครเข้ามาแล้วรายงานตัวก่อนเลย นี่เดี๋ยวแม่กวางกลับกล้องเนาะ คิดว่าเพื่อนๆน่าจะอยากดูวิวมากกว่าดูหน้าแม่กวางเลย แต่แม่อยากให้ลินเล่นน้ำเลตรงเนี้ย เพราะว่ามันจะได้โดนแดดด้วย
น้ำเลไหมอาบน้ำ
ชุดนี้เล่นได้เลยนะ นี่ นี่อันนี้เรียกผักบุ้งทะเลนะ ถ้าสมมุติโดน jellyfish แบบทำร้ายเอาอะก็จะมาเอาผักบุ้งทะเลก็คือขยี้ขยี้แล้วก็โปะลงไปที่แผล หรือเอาน้ำส้มสายชูถ้ามีเนาะก็คือเอาชู บางคนเอ๊ะหรือว่าเหล้าขาวอ่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดีทุกคนเลยค่ะ อ่ะ เข้ามา10คนแล้ว รายงานตัวกันหน่อยเร็วสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ นี่เจ้าคิรินนะคะ นี่เจ้าคิริน คิรินมาเที่ยวบ้านคุณตาค่ะนี่ทะเลนครศรีธรรมรา
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ว้าว
ช เห็นไหมเพื่อนๆสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณสุรัตติการ สวัสดีค่ะ วันนี้ไปไหนกัน
ใช่เหรอใช่แฟนคลับเหรอ
ใช่อู้ เข้ามาแล้ว25คน สวัสดีค่ะทุกคนเลย ดูเร็ว นี่ เดี๋ยวแม่กวางกลับกล้องนะกลับกล้องนะ ตอนนี้ทั้งเช้า มีแม่กวางป้าป้านิวและน้องคิรินนะคะ แค่นี้เลยใช่แบบเงียบสงบมากๆเลย ยกเว้นเสียงแม่กวางคนเดียวที่เสียงดังเพราะว่าแม่กวางพยายามแบบพูดให้เสียงดังนิดนึงนะคะ เพราะว่า เป็นหวัดอยู่นะ สวัสดีค่ะ คนไหนที่กำลังเดินทางกันบ้าง คนไหนที่กำลังเดินทาง ไปต่างจังหวัดกันบ้าง หรือกลับไปเยี่ยมคุณพ่อคุณแม่เนาะวันแม่บางคนเขาก็กลับไปเยี่ยมคุณแม่กัน ส่วนคนไหนนะ ไม่ได้ไปไหน ก็ เปิด YouTube ดูช่อง Kirin Family ได้นะคะ ฝากทุกคนด้วยเลย ส่วนคนไหนที่กำลังเดินทางนะคะ ขอให้เดินทางปลอดภัย ใช่ไหมคิรินอวยพรพี่ๆหน่อยว่าให้เดินทางปลอดภัยครับ
อุ้ย
เร็วเร็วเร็วทุกคนช่วยคิรินหน่อยคิรินช่วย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  ช่วย ฮัลโหล from Brazil ฮัลโหล นี่ my new friend I'm from Thailand welcome to Kirin Family Today Thailand have a long weekend holiday we call holiday สวัสดีค่ะ ติดตามแล้วค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ช่วงนี้แม่กวางไม่ค่อยได้อัพคลิปน้องนะคะ แต่ว่าจะพยายามลงคลิปเรื่อยๆหายจากการไลฟ์สดไป เพราะว่างานแม่กวางมีงานประจำนะคะ ค่อนข้างยุ่ง เสียงแม่กวางอาจจะอู้อี้หน่อยนะ ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วย นี่อันนี้มันนั่งไม่ได้อะแต่ว่าเขาจัดได้ดีเนาะมันเปียก นี่ วันนี้เรามาที่ท่าศาลาคาบาน่านะคะ เมื่อคืนเรามานอนที่นี่กัน ก็คือมีสระว่ายน้ำมีส่วนของ playground ของเด็กนะคะเพื่อนๆ ถ้าใครมานครศรีธรรมราชนะ ก็ มาพักที่นี่กันได้นะคะ พนักงานดูแลดีนะ โอเคคิด be careful นะคะ นี่บรรยากาศนะคะอ่ะขอถ่ายทะเลหน่อยมาทะเลจะถ่ายอย่างอื่นอย่างเดียวไม่ได้เนาะนี่ทะเลนะคะ วันนี้อากาศค่อนข้างสดใส แต่แม่กวางดูพยากรณ์และช่วงบ่ายน่าจะมีฝน ดังนั้นเราก็มา เขาเรียกอะไรอะอุ๊ยขอบคุณค่ะเข้ามา42คนแล้ว เราก็มาสังเคราะห์แสงกันตอนเช้าหน่อยเนาะเราไม่สบายให้ วิตามินอ e ป่ะ วิตามินอ e แบบช่วยเราเนาะขอบคุณค่ะ พี่ไปได้ไงอะ อ๋อนั่งเครื่องบินมาค่ะแม่กวางนั่งเครื่องบินมาออกจากสนามบินดอนเมืองเนาะเมื่อคืนนั่งแอร์เอเชียมา ตั้งตอนประมาณ 6:45ประมาณนี้ แล้วก็มาถึงนี่เกือบ2 ทุ่มนะคะ เครื่องบินบินตรงเวลาแล้วก็ ปลอดภัย safe flight นะคะ แทบไม่ค่อยเจอฝนเลย มาแบบว่าเจอฝนที่นครนิดนึง สวัสดีทุกคนเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ อัชราพรสวัสดีค่ะ นี่ สภาพแม่กวางเนาะมาหาเดี๋ยวคนไหนที่แบบไม่เคยเห็นแม่กวางนะนี่แม่กวางค่ะ แล้วแม่กวางก็คือไม่มีเสียงเนาะจะพยายามแบบว่าทักทาย เลย แล้วก็เดี๋ยวทักทายกันอีกแป๊บหนึ่ง คือเมื่อคืนน่ะน้องคิรินะป่วยอยู่แล้วใช่ไหมคะ แม่กวางก็คือ เดี๋ยวให้แม่กวางให้ดู แล้วเมื่อคืนอ่ะก็คือน้องคิรินก็กลับมาตัวร้อนอีกว่าเราอะเตรียมยาไว้แล้วเพราะก่อนหน้านี้เราพาน้องคิรินไปหาหมอก็ตรวจแล้วว่าแบบปกติอะไรอย่างเงี้ย ก็ แต่ไม่ได้กังวลอะไร เพราะว่าที่เนี่ยที่นครศรีก็จะมีโรงพยาบาลดีๆเยอะเผื่อน้องคิรินเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ย เอาเลย นี่มาดูกันนะคะ ในส่วนของ playground
เขาแข็งแรงเขาโหนนี้ได้เมื่อกี้
ใช่ อ่ะเพื่อนๆมาดูกันนะ
แม่ดูนะ
Squid Game ปะเนี่ย
โอ้ได้ด้วย
อ่ะดูนะดูนะ อ่ะไป ปล่อยมือหนึ่งอุ้ยเก่ง อ่ะลุ้นลุ้นน้องคิรินจะผ่าน Squid Game เกมนี้ไหม ไป พี่อายุกี่ปีแล้วแม่กวางอายุ40ขวบค่ะ ส่วนน้องคิรินอายุ6 ขวบ8 เดือน
เจ็บมืออะ
ไม่เป็นไรค่ะ ลูกเป็นปกติโหนเป็นเรื่องปกติแบบนี้แหละทำให้น้องคิรินสูง
ไม่เมื่อกี้เขาโหนไปแล้วที
อ่ะไป
เล่นไปปีนฝั่งนู้นดิฝั่งนู้นเป็นหน้าผา
ไม่ต้องกลัวตกนะ มันเป็นดินทราย
เออไม่ต้องกลัว
เออตอนเด็กแม่ชอบมากนะแม่บอกเลยเล่นอย่างเงี้ย
นี่มาปีนฝั่งนี้นี่
นี่มีแบบจำลองปีนผาด้วยนะคะเพื่อนๆ นี่
ดูนะผมจะมาทำได้สองอย่างเลย
มาดูกันเพื่อนๆ
ทำอะไร
น้องอายุกี่ปีแล้ว ผมครับผม น้องคิริน6 ขวบ8 เดือน10 เดือนประมาณเนี้ย นะคะ นี่
อ้าว
แล้วที่พักอะที่นี่อะก็คือห้องพักใหญ่นะคะ
กลัว
ไม่ต้องกลัวลูก
กลัวอะไรหรอ
ไม่พอมันสุดตรงนี้ คิรินไม่รู้จะไปยืนยังไง
ยืนบนขอบ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลงมาก็ได้
แล้วกระโดดลงมา
มาช่วยหน่อย
ช่วยอะไรช่วยอะไรให้
ก็มันไม่มีที่ยืนอ่ะ เฮ้ยไม่เอา
นี่นะคะ พี่พาไปชมบ้านหน่อย อันนี้ไม่ใช่บ้านนะ <laughs> อันนี้โรงแรม
ไม่ใช่ ไม่ใช่ว่า
อันนี้
ดูนะผมจะโหนให้ได้สุด
เรา ตั้งแต่บินมาถึงเนี่ยก็คือ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งแม่
บอก คุณตาว่าเดี๋ยวแม่ขอมานอนที่ทะเลก่อนคืนนึง
ผมจะโหนให้สุดเลย
โอเค
เดี๋ยวหายใจลึกๆก่อนทีนึง
อ่ะ
หายใจลึกๆก่อนทีนึง
นี่น้องคิรินเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะโหนให้สุด เดี๋ยวถ้าสมมุติว่า
จะโหนให้มาถึงตรงนี้เลย
แม่กวางไปถึงบ้านคุณตาเดี๋ยวแม่กวางก็จะ
โอเค
หนึ่ง
ไลฟ์สดนะเผื่อเรามีกิจกรรมอะไรแต่ยังไม่สัญญานะแต่จะพยายามหาเวลาให้นะคะ
วาน สาม
สอง
ไป
โก้
มันจะเจ็บมือไหม
เลสเซต เจ็บไม่เป็นไรลูกเจ็บก็เริ่มใหม่แค่เจ็บอ่ะมาป.1ใช่ค่ะน้องคิรินอยู่ป.1ไปต่อ
มือมันจับช้า
ไม่เป็นไรเรียนรู้จากข้อผิดพลาดลูก เก่ง เหวี่ยงตัวเองมันจะมีเหวี่ยงอะไร
เองขี้โกง
ขี้โกง น้องแล้ว
เก่งมากเก่งมาก
น้องพี่คิรินชื่อว่าอะไรคะแล้วพ่อน้องคิรินชื่อว่าอะไรคะอ๋อ
นิวครับ
น้องคิรินชื่อคิรินเลยค่ะ ชื่อจริงชื่อเล่นก็คือคิรินเลยส่วนคุณพ่อน้องคิรินนะคะนี่
ชื่อว่านิว
ปะโป นิว ปะโปนิวนะคะยอดนักรีวิวคนไหนที่ยังไม่ได้ดูคลิปของแม่กวางนะ
พี่
ไปดูกันได้เลย ป๊าป๊านิวจะรีวิวกับน้องคิรินส่วนแม่กวางจะเป็นตากล้องแล้วก็ถ่ายให้นะคะตัดต่อลงคลิปวิดีโอและก็ฝากคอมเมนต์เป็นกำลังใจได้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ
ป๊าป๊าคอยดูอยู่นะโค้ชปีต่อไปป๊าป๊า support อยู่
ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนเลยนะคะที่เข้ามานะ
เดี๋ยวดิ มันมีที่เหยียบอยู่เลยนี่
นี่ วันนี้ก็คือแบบ
แล้วขึ้นไปยืนบนขอบนี้
สบายๆเนาะเนี่ยแม่กวางพยายามแบบเดินให้ร้อนนะเพราะว่าแม่กวางก็ไม่สบายอยู่
ไม่ หนูต้องเหยียบ แล้วเอาขานี่มาเหยียบตรงนี้
เดินสังเคราะห์แสงกันไปนะเพื่อนๆเวลาเราไม่สบายจริงๆอะถ้าเรากินแต่ยาแล้วเรานอนซมอะมันก็จะไม่หาย นี่ก็คือออกมาให้ทุกคนสังเคราะห์แสงให้ธรรมชาติบำบัดเอาเนาะ เด็กๆช่วงนี้ป่วยบ่อยนะคะถ้าที่กรุงเทพก็คืออากาศเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาร้อนฝนร้อนฝนอยู่อย่างเงี้ย เด็กแล้วก็เด็กเป็น RSV กันเยอะไม่แน่ใจว่าต่างจังหวัดอะเป็นโรคกันเยอะไหมนะ นี่
เกือบแล้วเกือบแล้วหายใจลึก
ที่เราไปว่าพี่ที่เราไปว่ายน้ำหน่อยหนูจะเจอมีแต่เจอ
ระวังล้มแล้วกัน
บี้พาเลตคืออะไรอะลูก
ได้เลย แต่ระวัง
หล่อมากเลยแต่ว่าอ้วน
โอ้ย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 
ป๊าป๊าหล่อมากเลยแต่ว่าอ้วนหมายถึงป๊าป๊าใช่ไหม
ใครอ้วน
ป๊าป๊าอ้วน
<laughs> นี่น้องคิรินนะคะกำลังปีนใครชอบปีนป่ายอย่างนี้บ้างเด็กๆขอหัวใจดวงนึงเร็ว
ยืนนั้นก่อน เหยียบบนขอบต้องเหยียบ
เก่งมากเก่งมาก นี่
ไม่ใช่น้องต้องปีนขึ้นมาอีกขั้นสองขั้นก่อนสิ เออมันจะได้ง่าย แล้วน้องขาขวาเหยียบบนขอบ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไม่ก็กลัวลื่นจับไปมั่นลูกจับไป เก่ง เก่งนี่ มีคนอยู่ไหมกดไลค์ให้แล้วค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ มีคนอยู่ไหมหมายถึงว่ายังไงหมายถึงที่โรงแรมใช่ไหมลูก
แม่พาเพื่อนไปดูห้องเราก่อนไหม
อย่างรกตอนเนี้ย
ลกก็ลกไปดิ
<laughs> นี่นะคะอ่ะมา ก็เป็นไข้มี อ๋อแม่กวางอ่ะเป็นไข้กับคิรินอยู่สองคน ไอใส่หน้ากันอยู่สองคนนี่แหละเดี๋ยวอ่ะดูหน้า เหงื่อแตกเลยตอนเนี้ยก็คือสังเคราะห์แสงเนาะ เข้าใจคำว่าสังเคราะห์แสงไหมเพื่อน
แม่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 ถ่าย
นี่เขามั่นใจมาแล้วเขามั่นใจมาแล้ว
นี่ เดี๋ยวอ่ะน้องคิริน วันมอไทม์ไป เดี๋ยวนะ
เฮ้ยทำไมมันง่ายจังอ่ะลิ้นทำไมมันง่ายจังอ่ะลูก
เดี๋ยวนะ <chuckles>
ทำไมมันง่ายจังอ่ะลูก
พี่เหลือเงินอยู่เท่าไหร่ <chuckles> 10 บาทอะ
อยู่20ป้ามี20เอง
<chuckles> นี่นะคะ
ใครน้องกันเหรอ
ไม่ใช่ อัชราพรน่าจะใช้ เหมือนโทรศัพท์ของคุณแม่คิดว่านะ นี่ เดี๋ยวแม่กวางไลฟ์อีกประมาณสัก5 นาทีเนาะ นี่
ว่ายช่วยมาช่วย
เพื่อนเพื่อนคนไหน
ช่วยอะไร
เพื่อนเพื่อนคนไหนนะ เดินทางอยู่ไหน ส่งเสียงกันหน่อย อยู่เป็นเพื่อนร่วมทางกันแป๊บนึงก่อนเร็ว
ว้าว
นี่เรามาก็คือจังหวะเขาแต่งงานพอดีเลยนะ แล้วนี่แม่กวางตาบวมด้วยข้างหนึ่ง ตื่นเช้ามาปวดตุบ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  แล้วก็ห้องพักของเรานะคะ เพื่อนๆนู่น ห้องพักเราก็จะเป็นห้องตรงนี้นะ ราคาแม่กวางจองล่วงหน้าก็ไม่ได้แบบแพงมากเนาะ ก็แบบโอเคสำหรับราคาแบบต่างจังหวัดอะไรเงี้ย แล้วก็ดูสิ สระว่ายน้ำก็สะอาดนะ แล้วก็มีแบบสันทนาการต่างๆ ครบครันเลย ใครมาก็ไปได้นะ ไปพักก่อนได้ค่ะ หมายถึงแม่กวางใช่ไหม ใช่ไหม แม่กวางไปพักก่อนใช่ไหม
แม่
ครับผม
พาเพื่อนไปดูห้องเราหน่อยสิ
ไม่เอาห้องรกมากตอนนี้
ต้องลุกอยู่
แล้วก็ล็อกไป
<chuckles> นี่ นี่ อ่ะ อันนี้นะ อันนี้คือเวทีของเจ้าบ่าวเจ้าสาวเนาะ เดี๋ยวเขา
ไปด้วย
ก็คือมาอยู่ในส่วนของตรงนี้กันเนาะ เราจะไม่เข้าไปในแอเรียของเขานะคะ เพราะว่าเขาจัดไว้แล้วเรียบร้อยเนาะ น่าจะเป็นงานเย็นแหละแม่ว่านะตรงเนี้ย เพราะงานสายกว่านี้คงไม่ได้อะร้อน ใช่ แต่ว่าวันนี้คาดว่าตอนเย็นอะฝนตก
แล้วแต่อยาก
ใช่ใช่ มา
เราพยากรณ์ไม่ได้
นี่ 10 บาทเหรอ ลำโพงให้เงินอีก100 ล้าน เหลืออีก100 ล้านนาที โอ้โห ขอบคุณค่ะ นี่
แล้วแต่ใจ
นี่แม่กวางอะอยากเล่นน้ำทะเลนะ แต่ว่าก็คือว่าไม่มีใครเล่นกับแม่กวางเลยอะ ทะเลเงียบสงบมากเลยนะ ไม่มีคลื่นเลยอะ แบบ สงบอะ สงบจริงๆ เหมาะกับการมาพักผ่อนจริงๆอะ ครับ โอ้โห โอ้โห โอ้โห
จะถึงแล้วจะถึงแล้ว
เก่งจัง
เกือบอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวไปต้องไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรลูก เริ่มต้นใหม่ได้นี่ เก่งมาก นี่ ผมมองไม่เห็น ผมอยู่กรุงเทพ อ่ะ งั้นเดี๋ยวแม่กวางเที่ยวเผื่อนะ โอเคไหม เดี๋ยวแม่กวางพาไปดูทะเลแป๊บหนึ่งนะ เมื่อกี้เดินยังไม่ถึงทะเลน้องคิรินเรียกแล้ว มี เงียบสงบเลยนะ เงียบเลย ใครพักผ่อนมาเลย ใครมีลูกเล็กเด็กแดงมาเลย นี่ นี่เห็นยังเห็นยัง เห็นยัง อนิเมะจะสวยเลยไปที่ประเทศลาว คืออะไรอ่ะ เกมหมอ เกมหรือเปล่า เพื่อนเพื่อนเพื่อนรู้ไหมอ่ะธงแดงอย่างนั้นอะคืออะไรอ่ะ เขาปักกระชังหาปลาไว้เหรอ เนี่ยตรงเนี้ย ดูสิ เงียบ เงียบไม่มีคนเลยอ่ะ สิ่งมีชีวิตไม่มีเลยอ่ะ มีแต่แม่กวางอย่างเดียวเลยอ่ะ อันนี้อ่ะถ่าย360องศา โรงแรม ตอนที่มานะ แม่กวางนั่งรถ พี่ชายแม่กวางใช่ไหม มาจากเขาเรียกอะไรอ่ะ มาจากสนามบิน มาจาก airport เนาะ แล้วก็มานี่ใช้เวลาประมาณ30นาที ทางเข้าอ่ะแม่กวางก็ตกใจเหมือนกันนะกลับเข้ามาจากถนนใหญ่ใช่ไหมมันก็จะแบบ เงียบอะเปลี่ยวนิดนึงอะไม่นิดละเปลี่ยวใช้ได้เลย จังหวะที่แบบว่ารถมันเลี้ยวมา เอ้ย มันเป็นวัดว่ะ อย่างเงี้ย พอมาผ่าน เอ้ย มันเป็นเมรุอะแล้วบอกพี่ชายว่า ไปเลยเราไม่ต้องทักอะไรกันนะไปเลย แล้วพอขับมา ก็เจอโรงแรมแบบดีเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วพี่ชายแม่กวางก็บอกว่า แม่กวางก็เลยบอกพี่ชายว่าเอองั้นเดี๋ยวขากลับอะคือพี่ชายจะกลับไปนอนบ้านใช่ไหมคะบ้านแม่กวางกับที่นี่ห่างกันประมาณเกือบชั่วโมง ก็เลยแบบเออพี่ชายแม่กวางกลับไปนอนบ้านแล้วเขาก็บอกว่าอ๋อเราอะเข้ามาทางผิดจริงๆมันมีทางที่เจริญเนาะในทะเลมีฉลามไหมไม่มีนะคะ ฝั่งอ่าวไทยด้วยความที่ชายหาดมันลาดใช่ไหม ธรรมชาติของสัตว์ที่เป็นจำพวกฉลามอะไรอย่างเงี้ยเขาจะไม่กล้าเข้ามาส่วนของบริเวณชายหาดเพราะว่ามันจะเกยตื้นทำให้มันตายเนาะยกเว้นมันหลงมาเรดาร์มันผิดก็มีสิทธิ์ว่าเจอได้นะแต่ไม่ค่อยเจอที่นครเขาจะดังเรื่องไอ้นี่ค่ะโลมาสีชมพูแต่ว่าเขาจะอยู่อำเภอขนอมแม่กวางอยู่ท่าศาลาผมเป็นเด็กผมก็เลยมาหาคุณได้ไหม <laughs> แม่กวางอยู่กรุงเทพอยู่ตอนนี้แม่กวางอยู่นครน่าจะรู้นะสีแดง
เนี่ย
นี่ เดี๋ยวแม่กวางจะขอตัวไปก่อนนะเพื่อนๆ แล้วจะหาโอกาสไลฟ์สดให้นะคะ โอเคไหม เดี๋ยวแม่กวางขอเตรียมตัวขึ้นไปอาบน้ำหรือว่าคิดจะเปลี่ยนเสื้อผ้าอะไรก็ว่าไป นี่ผึ้ง หล่นอยู่ในน้ำโอเคไหม แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ใครที่คิดถึง ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะ ไม่มีเสียงแล้ว โอเค บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย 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 ขอให้มีความสุขกับวันหยุดยาวนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน ป๊าป๊านี่เพลงแต่งงานนี่